ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ศุภยางค์ วรวุฒิคุณชัย นักวิจัยประจำภาควิชาจุลชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์ หนึ่งในนักวิจัยแถวหน้าของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ที่ทุ่มเททำการวิจัย คิดค้น รวบรวมนักวิจัย ช่วยกันทำงานจนเกิดเป็นสถานวิจัยความเป็นเลิศ ด้านผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ เพื่อได้องค์ความรู้ด้านผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ นำมาใช้ในการแก้ปัญหาด้านสาธารณสุข โดยเน้นการหาสารที่มีฤทธิ์ทางชีวภาพจากสมุนไพร ใช้เป็นสารโครงสร้างในการพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ยาที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ทั้งในเชิงพาณิชย์และเชิงสาธารณประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรม ผลงานวิจัยได้รับการรับรองการันตีจากหลากหลายรางวัล ทั้งในระดับชาติและนานาชาติ ล่าสุด รางวัลนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สาขาเกษตรศาสตร์และชีววิทยา และถือเป็นนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติท่านที่ หก ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์